ช้างน้อยครับ ช้างน้อยครับ มองเห็นกันยัง <laughs> มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วทำยังไง แฮปปี้ แฮปปี้ทำไงวะ เออ มองเห็นกันแล้วทำไง เฮ้ย มาทำไมล่ะ ฮะ ไอ้หนูมาทำไม มาทำไมล่ะแฮปปี้ ไม่เอา ไม่ต้องมาหรอก ไกลไป ไม่เอา ไม่เอา เออ นั่นแหละ อยู่ขนาดนั้นแหละกำลังดี ไป ไปกินน้ำ ไปกินมะม่วงไป ได้เวลาแล้ว ได้เวลากินอาหารแล้ว ไป ไปกินมะม่วงนะ แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่หญ้า มีแต่ยาง ไปพาพวกไปเร็ว ไป พาพวกไปกินอาหารได้แล้ว ไม่ต้องรอ เดี๋ยวมืด บอกแล้วไม่เชื่อ ลงไปข้างล่างไม่มีอาหารเลยนะ นั่นแหละ ไปกินมะม่วงดีกว่า วันนี้ไม่มีอะไรนะ ไป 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 ไปกินได้ละ ไป ไปหากินมะม่วง แต่เราได้กินน้ำ ได้พักผ่อน ไปได้แล้ว ไม่มีอะไรเลยแถวนี้ ข้างล่างยิ่งไม่มีใหญ่ <laughs> เป็นไงล่ะ เดินรอบหมู่บ้านมารอบหนึ่งแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ไฟไหม้หมดเลย มีแต่ขี้เถ้า อะไรก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรกินเลยนะ ไป ออกไปข้างนอก ไปกินมะม่วงหิมพานต์ปะ เออ แถวนี้ก็มีแต่หญ้านี่แหละ โอ้ วันนี้อยู่กันกี่ตัวเนี่ย ฮะ มากันกี่ตัว เยอะเปล่า เจ้างาไปไหนล่ะ เจ้างา เออ น้าบากมาส่งเมื่อวานแล้วไปทางไหนแล้วน้าบาก ไม่เห็นเลยวันนี้ ฮะ สอนน้องดีๆ นะเนี่ย เที่ยวสอนให้น้องไล่ทำร้ายคนนะ ไม่เอา ไม่ดี เห็นไหมเนี่ย มาแล้วเนี่ย ไอ้ช้างน้อย ไอ้ช้างน้อย นั่น เตะไปทั่วเลย เตะอะไรอ่ะ ลูกบอลเหรอ เอา เออ เอา เตะมา เอา เตะมะพร้าว ไอ้ตัวดี ช้างน้อยเราเนี่ย เห็นแน่ ไม่เอาหรอก ไม่เล่นด้วยหรอก ไม่เอา เตะไม่เป็น ไม่ต้อง ไม่ต้องนะ ช้างน้อย ไม่เอา ไม่เล่นด้วย เตะไม่เป็น เออ ไม่เอา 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 เดี๋ยวเถอะ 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 จะมาเตะลูกบอลใส่ เล่นไปเถอะคนเดียวอะ เล่นไปเลยคนเดียว ไม่เล่นด้วย <laughs> เอาแค่นั้นเองเลย ฮะ เออ มันเตะลูกมะพร้าว เอาแค่นั้นเอง มาอีก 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 มา มาเลย มา มา เออ มา โอ้ ลูกพี่สอนไว้แล้วสิเนี่ย ท่าเนี้ย ฮะ เขาสอนไว้แล้วใช่ไหม <laughs> เออ เห็นไหมเนี่ย คนเยอะแยะเลยอะ กล้าเปล่า กล้าเปล่า เออ เออ เนี่ย เนี่ย กล้า กล้า กล้าเปล่า เออ <laughs> นั่นแหละ จะเล่นท่าอะไรนะฮะ จะเล่นท่าอะไร จะคุกเข่าให้ขี่คอเหรอ คุกเข่าสิ คุกเข่า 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 มองรถให้ดี มองรถให้ดี อย่า อย่า ช้างน้อย อย่า เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ช้างน้อย เฮ้ย ทำอะไร มาเลย ทีนี้มา
ใกล้รถแล้ว
เออ ใกล้รถแล้ว มา นู่นเขาไปกันหมดแล้วนู่นน่ะ ปะโธ่ ยังมาเล่นอยู่แถวนี้อีก เออ เขาเดินกันเป็นแถวเป็นแนว เราแตกแถว เออ นู่นน่ะ เขาไปนู่นน่ะ กี่ตัวแล้วนู่นน่ะ เธอยังมาดื้อแตกแถวอยู่นี่อีก แฮปปี้ก็เหมือนกันละ ไม่ต้อง เออ เออ ยุน้องดีนักเลย ดันให้น้องมาหา นู่นดูแม่ส้ม อู้ ใหญ่โต ท่านี้ทำไมมันใหญ่แท้ โอ้ ดูหน้าอกดิ หน้าอกใหญ่มากเลย <laughs> แฮปปี้ สอนน้องดีๆ นะ เราเนี่ยชักเกเร สอนน้องให้หัดเกเร เธอนี่ <laughs> จะมาหัดให้น้องเกเร ปะโธ่ ให้ได้เรื่องแล้ว
ไปเรื่อยๆ ไปลุกไป แฮปปี้ไม่ต้องมา ไม่ต้องมอง
มาก็ได้มา มา shake hand ก็ได้มา ติดไวรัสไปวะ ฮะ
ไปโน่น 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 เขาไปโน่นแล้ว
<laughs> เขาเดินกันไปถึงไหนถึงไหนแล้วยังมาเตะ เออ นั่น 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 เอาไงดี พระเอกรูปหล่อ เออ พระเอกรูปหล่อ เอาไงดี ฮะ เอาไงดี เขาไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวไปไม่ทันเขาแล้ว เขากินหมดก่อนแล้วเธออด หรือว่า เขาไปก่อนแล้วเธอก็จะอด นู่นข้างหลังมาอีกโขลงหนึ่ง นู่น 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 มาอีกโขลงหนึ่ง สอนน้องดีๆ ไม่ใช่สอนน้องให้มาไล่กวดคน ทีหลังเขาก็ไม่ดูแหละ เธอเนี่ย <laughs> ดีแต่จะไล่กวดเขา เออ นั่นแหละ อ่ะ แอคท่า แอคท่า แอคท่าสวยๆ แอคท่าสวยๆ เอ้ย เขาไปกันหมดแล้ว นู่นนะ เห็นไหม เขาไปกันหมดแล้ว เธอมัวแต่แอคท่าคอยกันฝูงเหรอ ใครเขาจะกล้าเข้าไปล่ะ ก็เธอมาเล่นยืนขวางอยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละ เออ ดีมาก ดีมาก เฮ้ย เสียงวิทยุ เสียงวิทยุที่ไหนวะ หลวงปู่เรียกวิทยุมา หัวหน้าไม่ตอบ ไป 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 ไม่ต้องมายืนขวางแล้ว เดี๋ยวได้เจอกันนะ เดี๋ยวได้เจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เออ นั่นละ บอกง่ายๆ บอกง่ายๆ ดีมาก ดีมากลูกเอ้ย เดี๋ยวเราขับรถออกไปดักนู่น
แฮปปี้ แฮปปี้เอ้ย
เมื่อกี้ช้างน้อยทำท่าเอา
เอาดิ
ตั้งแต่มันสอนกันตรงนี้แล้ว เสียงหลวงปู่อยู่ไหนวะ พออันนี้หลวงปู่เรียกอยู่